สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็พามา อัปเดตล็อกผสมนะครับ ก็ ล็อกนี้ทำความสะอาดใหม่นะครับ เอาทรายเข้าแล้วก็ เอาแม่พันธุ์ตัวใหม่เข้านะครับ แม่นี้ แม่ทองมณีนะครับลูกสาว สาเบญจลักษ์นะครับ สาเบญจลักษ์คู่เกิดเก้าแสนเล็กนะครับ เอาเข้าเลยนะครับ ก็ชุดนี้จะผสม เจ้าเพชรพนมรุ้งนะครับมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ เอาชุดนี้เดี๋ยวส่งให้พี่หนุ่มคู่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มผสมแล้วนะครับ สองใบจะเป็นไข่ปลอมนะครับแต่ว่าแม่ไก่พร้อมแล้ว จับกดผสมไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับ อัปเดตให้ชมนะครับ เพชรพนมรุ้ง บวกสามเบญจลักษ์คู่เกิดเก้าแสนเล็กนะครับแม่ไก่สมบูรณ์ดีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ